ครับสวัสดีครับเมื่อนี้เช้าวันพุธที่หกนะครับกรกฎาคม อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเด้อวันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งงัวอยู่ที่ อ่าตลาดนัดโคกระบือนะครับอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดครับนะครับเป็นตลาดนัดที่อยู่ติดถนนบายพาสนะครับ เอาก็เปิดทุกวันพุธนะครับเด้อวันนี้พาพี่น้องเบิ่งนะครับ เอาอาจจะได้จักสองคลิปนี่แหละครับเหลียวเบิ่งงัวแล้วสีแดงเต็มสนามอยู่ครับ เอาเดี๋ยวผมพาเบิ้งใกล้ๆเด้อครับเป็นแม่สาวนะครับเด้อนะ เอาของน้องเพิ่นเนี่ยเนาะแม่นบ่ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแม่สาวทั้งสองบ่ครับบ่
แม่นค่ะ
แม่สาวทั้งสองเลยครับเนาะ เอาแม่สาวนี่ก่อนเนาะ
ค่ะ
เอาเปิดเท่าไรครับแม่สาวนี่
เปิดไว้สาวเจ็ดค่ะ
อืมสองหมื่นเจ็ดไว้ราคาเบาๆตัวนี้เนาะ
ค่ะ
สองหมื่นเจ็ดได้ครับเด้อแม่สาวนี่ประมาณจัก ปีกว่าบ่ครับบ่
แม่นค่ะเพิ่งได้น้องเนาะ
อืมเพิ่งได้น้องเนาะปีกว่านะรอผสมอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืมสองหมื่นเจ็ดนะครับถือว่าถูกเด้อนี่นะครับเด้อเอาสองหมื่นเจ็ดครับแม่นี่แหละ นะครับ สูงประมาณจักร้อยเท่าไหร่เนาะครับนี่ สามสิบได้บ่
สิบ
อืมสามสิบขึ้นเนาะ อ่าสามสิบขึ้นได้ประมาณนี้แหละครับเด้อเป็นแม่สาวอยู่ครับแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ค่ะประกันตำหนิ
ประกันตำหนิเลยนะครับเอาเครื่องแดงๆอมดำนะครับเด้อ เอาสีสีออกแดงๆพี่แล้วเนาะ นะครับนี่หน้าตาบ่เด้อเอาถือว่าหู สั้นๆนะเอาถือว่าสมบูรณ์อยู่ครับแม่นี่เด้อเอาแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อ เอาเป็นแม่สาวหน่อยรอผสมครับสองหมื่นเจ็ดนะครับเด้อ อืมต่อรองได้เนาะสองหมื่นเจ็ดนี่เนาะ เอานะครับ แม่นี่เลยครับบาทนี่
แม่นี่กะ สาวเจ็ดคือกันค่ะ
อืมสองหมื่นเจ็ด
พร้อมผสมค่ะ
ราคาเท่ากันเนาะ
แม่นค่ะ
อืมแม่นี่ก็เป็นแม่สาวครับ
อันนี้พร้อมผสมแล้วค่ะ
อืมแต่ว่าพร้อมผสมเนาะ อืมพร้อมผสมมาเลยครับแม่เด้อสองหมื่นเจ็ดคือกันครับสูงกว่ากันไล่เลี่ยกันเนาะ
ค่ะ
อืมประมาณจักร้อยสามสิบแต่ว่าแม่นี่อยากเง่าจังหน่อยเด้อลำตัวคนที่เง่าครับเด้อ เอา
หนังดี
เนื้อหนังหนาเนาะ เอาซื้อว่าสดนะครับเด้อพร้อมผสมครับแม่นี่เชี่ยงกับเชี่ยงครับหูนันสั่นนี่แหละเด้อ เอาแข้งขาบ่มีแต่นี้เนาะครับเนาะ ไม่มีเต็มไปเด้อแข้งขาใหญ่ดีอยู่ครับแม่นี่เด้อเอาเบิ่งทั้งหลังเพิ่นเด้อบัดนี้ เอาเครื่องแดงๆอมดำนะครับเด้อนี่เอาโค่นหางพี่น้องเมื่อออกได้ครับเด้อเอา หางยาวครับ อืมเป็นงัวเลี้ยงนะครับ เอาถือว่าราคา เบาๆเลยสองแม่นี่เด้อแม่สาวเอา พี่น้อยอยากได้เด้ออันนี้ลำตัวยาวอยู่ครับนี่เด้อสองหมื่นเจ็ดครับสองแม่นี่เด้อแม่สาวอันนี้พ่อผสมนะครับ
แม่นค่ะ
อันนั้นยังรอผสมอยู่ ขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองสี่
สามสองสี่
เจ็ดหก สามหนึ่ง
เจ็ดหกสามหนึ่งนาะครับเนาะ น้องยังล่ะ
พานทองค่ะ
โดน้องพานทองเนาะจากอำเภอโพนทองจังหวัดเลยนี่แหละเนาะ
โพนทอง ค่ะ
เอาพี่น้อยยังได้เด้อเบอร์อยู่ใต้คลิปขอบคุณอะไรล่ะ
ค่ะ
มาทางห้อยนายกันนะ สวัสดีครับ ได้แนวใดมาเนาะมื้อนี้
นี่แหละครับ
อืมแม่ได้สวย
ขายเราแค่นี้
นี่เอาโค้งๆก่อนนี่เออ
เก้าสามเก้าสามตัวนี้
อืมราคาเบาๆโค้งๆเท่าสามเนาะ
ครับผม
สองหมื่นสามเด้อครับเด้อนี่เด้อเพิ่นได้ลูกจักตัวเนาะนี่
สามครับ
สามตัวแล้วเนาะ
ผมความกินยาเก่ง
อืมหูพร้อมกินนาเก่งเพิ่นยัง เนื้อหนังดีเลยเนาะลูกสามนี่เนาะ
ครับผม
สูงร้อยเท่าไรครับ
ร้อยเศร้านี่ครับ
ร้อยเศร้าขึ้นเนาะร้อยเศร้าขึ้นเด้อลูกสามครับ อืมเขานี่เนี่ยเนาะ โค้งๆสวยๆนี่แหละเอาแม่ลูกสามเด้อท้องว่างเนาะ
ครับท้องว่างครับ
อืมท้องว่างบ่มีตำหนิหยังเนาะ
ว่าครับว่า
แข้งขาบ่ได้ตำหนิหยัง
ประกันในสิบปีพอ
ประกันให้สิบปีเนาะของให้นายประกันเด้แข้งขาประกันให้สิบปีเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวครับสองหมื่นสามเด้อแม่นี่เด้อ เป็นงูเลี้ยงนะครับเด้อยังได้ลูกต่อไปได้นะตัวที่สี่ห้าหกคนละเนาะ แล้วนี่ให้ลูกดีเลยเนาะแม่นี่เนาะ ให้ลูกง่ายได้ครับผสมติดง่ายให้ลูกดีเด้องูเลี้ยงมันบ้านกินนายเก่งเนาะ
ครับผม
อืมเป็นนายเก่งเป็นเป็นไทยกลางครับหรือ
ให้ให้กลาง
อืมเป็นไทยกลางเนาะเอา สองหมื่นสามครับแม่นี่เอาบัดนี้เบิ้งแม่แดงๆนี่บัดนี้กับแม่ลูกเปิดเท่าไรครับนี่
สามสิบหกห้าร้อย
อืมสามหมื่นหกห้าร้อยเป็นตัวผู้เนาะลูกชายเพิ่นเนาะ
ครับ
เป็นลูกที่เท่าไรเพิ่นแล้วครับนี่
ลูกที่สามครับ
อืมตัวที่สามแล้วให้ลูกเก่งตัวแล้วเนาะ
ลูกสติงเล่เนี่ย
โอ้สีแดงเลยสติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับ เอาเบิ้งกระคักกันเด้อสติงเล่สองศูนย์หนึ่งโอ้ยรูปรอเด้อสติงเล่สองศูนย์หนึ่ง นะครับห้อยหยังเนาะนี่
น้อง
โอ้ห้อยโหน่งเนาะ กำลังชมอยู่ครับห้อยโหน่งกำลังชมสติงเล่สองหนึ่งเป็นลูกไส้นะครับ ตัวที่สามแล้วเนาะให้ลูกดีนะครับ สีออกแดงเด้อแม่ก็ได้ลูกกับสีแดงครับสติงเล่ไปแล้วกำลังดื้อครับ อืมสามหมื่นหกห้าร้อยเนาะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่แม่มัน
สูงร้อยสามสิบครับ
อืมร้อยสามสิบอ่างทองเพิ่นใหญ่ดีเนาะท้องว่างบ่ครับเดี๋ยวนี้
ครับท้องว่างอยู่
อืมท้องว่างเลยยังให้ลูกต่อไปได้ครับหัวแนวนี้ให้ลูกดีได้ให้ลูกเก่งเด้อ
นี่ครับลูกมันงามความ
อืมลูกงามพร้อมสติงเล่สีแดงเด้อให้ลูกดีครับแม่ได้เด้อหนาเลี้ยงเด้อ พุ่นห้องหาลูกเลยครับเด้ออ่างทองดีเอาแข้งขาบ่มีแต่นี้เต้านมดีเด้อครับเด้อ เอาเป็นงัวเลี้ยงครับงัวเลี้ยงลูกสติงเล่สองตัวหนึ่งนะครับนี่เด้อให้ลูกดีเด้อสีแดงเด้อ สามหมื่นหกห้าร้อยเนาะ
ครับผม
ห้อยนาย หมดหรือเปล่าครับ
เหมือนแล้วว่า
โอ้ขอเบอร์โทรในห้อยนาย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสามสอง
สามสามสอง
หนึ่งหกหนึ่งสองครับ
หนึ่งหกหนึ่งสองเนาะ
ครับ
ห้อยนายนะครับจากอำเภอโพนทองนี่แหละเด้อเจ้าของพื้นที่ขอบคุณหลายครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับพ่อ
ครับ มาตั้งที่ก่อน
พี่น้องเฮาเพิ่นท่านดี
ใส่ของพ่อ ใส่ของพ่ออยู่ใส่โอ้น้ำกันนี่บ่ โอ้แดนเป็น อืม เถิกทั้งสองบ่ ของไผ่ของพ่อบ่ ของผู้ใดครับ โอ้มาทางพี่ก่อน แม่ใหญ่นี่ของพ่อบ่ครับ ของพ่อปื้อตัวนี้กับของพ่อปื้อบ่ เถิกนี่ไหมทั้งสองนี่ไหม โอ้ขายอะไรบ่ครับวะ เอาแม่นี่นะครับเด้อนี่ นะครับของของของพ่อปื้อของห้อยปื้อเพิ่นเปิดไว้ สี่หมื่นสอง อ่า เปิดไว้สี่หมื่นสองนะครับเด้อเอาแม่ใหญ่ๆนี่โค้งสางใหญ่หูเสมอปลายนะครับสี่หมื่นสองครับแม่นี่เพิ่นได้ลูกมาสองตัวครับ อ่าแยกไปเมื่อแล้วเดี๋ยวนี้ท้องว่างเด้อครับเด้อสูงประมาณจักร้อย อ่าสี่สิบหมดแล้วครับแม่นี่เด้อถือว่าโค้งสางใหญ่ นะครับโค้งสางใหญ่หางยาว นะครับเครื่องเพิ่นแดงๆอมดำนะครับเด้อนี่ถือว่าหางยาวครับแม่นี่เด้อ เอาแม่ลูกสองครับแม่ลูกสอง อ่างท้องเพิ่นยังใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ อ่างท้องยังหนาอยู่เด้อยังสมบูรณ์อยู่แม่ลูกสองแข้งขาใหญ่ครับ บ่มีตำหนิหู เอาหูเสมอปากครับเอาหูเสมอปากนะครับแข้งขาบ่มีตำหนิ เอาเต้านมสี่เต้าสี่หัวนะครับเด้อ เอาทั้งไตเพิ่นถือว่าหนาอยู่ครับแม่นี่เด้อสี่หมื่นสองนะครับเด้อ เอาสี่หมื่นสองได้ลูกสองตัวแยกไปหมดเดี๋ยวนี้ท้องว่างเอา พี่น้องอยากได้เด้อครับเด้อเขาคอกเลี้ยงกับเบอร์อยู่ใต้คลิป ของพ่อใหญ่ปื้อ อันนี้ก็ของพ่อใหญ่ปื้อบ่นี่ อ่ะ ดึกเข้าไป <laughs> อันนี้พ่อใหญ่ปื้อบ่
ครับนี่เพื่อครับ
เออจักตัวแม่นหมดบ่นี่ครับ
ว่าบ่
เออ
มีตัวเดียว
ตัวเทิงนี่บ่
บอกเธอเมียนี่
โอ้ตัวเทิงของของ
เทิกมันขาบ่ดี
โอ้ขาบ่ดี
ไปถึงว่าไง
เอาผมขอเบอร์โทรหน่อยขอปื้อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองสอง
สองสองสอง
สองเจ็ดสองห้า
สองเจ็ดสองห้า
แม่น
พ่อปื้อ
แม่นครับ
จากอำเภอโพนทองนี่บ่ครับ
แม่นครับ
อืมโพนทองเลยครับเด้อเอา นี่นะครับแม่นี่แหละสี่หมื่นสองเด้ออยู่ใต้คลิประเบอร์ขอบคุณหลายนะครับ อันนี้ ว่ามันของมันพ่อป่านบ่พูดไปใส่
ใช่ครับของเทพคนขายแล้ว โอ้นี่ของของป๊อกนี่ล่ะ
โอ้ของพ่อใหญ่ปอกบ่ นี่บ่ครับบ่
ครับผม
โอ้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าลูกตัวเมียยังดีเนาะ
ลูกตัวเมียยังดี
เป็นลูกแรกเพื่อนบ่ครับบ่
ลูกแรกครับ
อืมลูกตัวเมียลูกแรกเด้อ
ครับครับครับ
นะครับหาอย่างในตลาดได้ไล่เพื่อนเนาะ
หายากหาสับยาก
อืมไล่แฟนตาซีเนาะ
ครับผม
ว่าเป็นวัวนม
ครับ
ไล่นั่นนี่ได้วัวนมแล้วเนาะ
<laughs> ครับผม
เออเอาถือว่าให้ลูกดีได้เป็นลูกแรกของเพื่อนครับ
ครับ
เอาหนาไก่โอ้ถือว่าแปลกเด้อหายากหายาก
ครับนี่นี่แม่หนึ่ง
เออครับเดี๋ยวผมเบิ่งลูกก็เด้อ สีแดงดีเนาะลูกเพื่อนเนาะ
สีแดงดีก็
อืมสีแดงดีเป็นลูกสาวนะครับลูกแรกของเพื่อนเด้อ
หายาก
เอาแม่นี่สูงประมาณจักร้อยสิบห้านี่แหละเนาะ
ครับผม
เป็นไทยกลางบ่ครับบ่
ให้กลางครับ
เป็นไทยกลางสูงร้อยสิบห้าเด้อ
ครับผม
เพื่อหนังเพิ่นยังดีอยู่ครับเอา
ครับครับ
อืมนะครับเอานี่ลูกสาวเด้อครับเด้อลูกสาวเอาแม่นี่ละไทยกลาง เท่าไหร่ก็ครับ
สองหมื่นห้าตัวนี้
อืมสองหมื่นห้าเพิ่งแม่ลูกนี่บ่
แม่ลูก ครับ อันเนื้อก็ได้
อืมถือว่าถูกเด้อสองหมื่นห้านะครับเด้อ
ครับถูกครับ
อืมถูกมากเลยอืมงามงามเอา
นมงามงามมัดสมก
เอาตัวเมียลูกตัวเมียเอาสองหมื่นห้าครับ
ครับ
แม่นางแดงนี่บ่ครับบ่
แม่เลี้ยงแดง
แม่นลูกเพิ่นบ่นั่น
บ่ครับแยกลูกแล้วครับ
โอ้แยกลูกไปแล้ว เอาเถิกหน่อย เอาไปทางไหนบ่ครับนี่เถิกหน่อย <laughs> ไอ้สีหน้านวลตัวนี้ โอ้ยแม่นี่สีแดงดีเนาะนี่เนาะเปิดเท่าไหร่ นี่ปอกเปิดจักบาทครับ
สาวเจ็ด
โอ้ของกันแล้วของกันแล้ว
สาวเจ็ด
โอ้ยสองหมื่นเจ็ดเนาะ เอาสองหมื่นเจ็ดได้ครับแม่เด้อเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับแม่นี่
เพิ่นในลูกสองตัวครับ
สองตัวแล้วเนาะท้องว่างบ่ครับเดี๋ยวนี้
เพราะมันเสื่องหรอบ่
ผสมแล้ว
ครับผม
โค้มตัว
ครับผม
จักเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้ว
อืมสองเดือนเป็นตัวที่
ตัวที่
สาม
ที่สามครับ
อืมตัวที่สามสองเดือนแล้วโค้มตัวนะครับเด้อ เอาผ่านสองรอบแล้วเนาะ สามรอบแล้วละอ่าสองเดือนเด้อ เอาถือว่าบ่มีตำหนิหยังเด้องัวสีดีครับสีแดงเด้อสูงประมาณจักร้อยยี่สิบ อืมนี่ครับเอานี่นะครับพี่น้องมึงเอาเด้อแม่นี่เด้อเป็นงัวเลี้ยงบ้านๆครับ เอางัวเลี้ยงบ้านๆราคาเบาๆนะครับเอาถือว่าสมบูรณ์ อืมเป็นวัวแดงสองหมื่นเจ็ดของพญาปอกบ่แพงเลยเนาะ สองหมื่นเจ็ดเด้อครับเด้อเอาแม่นี่สองหมื่นเจ็ดครับ ได้ลูกสองตัวเด้อตัวที่สามในท้องเพิ่นสองเดือนแล้วล่ะโค้มตัวมาเด้อครับเด้อ เอาผ่านสามรอบแล้วเอา เอาถือว่าบ่มีตำหนิหยังเนาะเอาหน้าเลี้ยงเลยครับเด้อ
ครับ ครับ
เมื่อไหร่บ่ครับ
ครับ
เมื่อไหร่บ่ครับ
ครับผม
โอ้เอาผมผมพอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับ
โอ้ชัดเจนเลย
ครับผม
พ่อใหญ่ปอก
ครับผม
จากอำเภอ
จากอำเภอโพนทอง
โพนทองร้อยเอ็ดนี่แหละเนาะ
ครับครับโพนทองนี่แหละบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ในโพนทอง
เอาอยากได้งวดไทยงวดเด้อโทรมาเลย ราคาถูกๆของใหญ่ปอกนี่เนาะ
ครับผมครับครับ
อยู่บ้านกับบุตร
ครับผม
เอาโทรมาเบอร์นี้เลยเนาะ
ครับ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 
ครับเอาขอบคุณหลายๆพ่อครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับอันนี้ของผู้ใดน้องแม่นี่ครับใหญ่ปอก
แม่นี่พ่อเทพ
พ่อเทพใช่ครับ โอ้ ยายเทพยายแม่นี่ไหม แม่สวยๆเลือดลอยนี่ <laughs> เปิดจักบาทครับ
สามห้า
สามหมื่นห้าบ่แพงเนาะเป็นลูกไส้บ่ครับลูกสาวลูกไส้เนาะ
หมื่นห้าพันลูกชาย
เป็นเป็นลูกไส้เนาะลูกแรกเพิ่นบ่
ลูกสอง
โอ้ลูกสองสามหมื่นห้าพันเด้อท้องว่างเนาะลูกน้อยอยู่เนาะ อืมสามหมื่นห้าพันร้อยยี่สิบขึ้นได้ อืมเป็นแม่ลูกสองเนาะท้องว่างเด้อเอาถือว่า เป็นงวดไทยครับงวดไทยเอาหน้าเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ไทยกลางสามหมื่นห้าเนาะ ต่อรองได้เนาะ สามหมื่นห้าพันต่อรองได้เบื้องหน้าไปหน่อยเป็นงวดไทยกลางนะครับเด้อ เอาไทยกลางแข้งขาผมมีแต่มีนะเพิ่นจะติดขีดตมจังหน่อยครับ เอาย่ามนี่ย่ามหญ้าอ่อนนี่บางเที่ยวดิ นะครับเปื้อนเปื้อนไปน้ำก้นน้ำหยังเพิ่นนี่แหละเด้อเอา เอาตัวผู้กำลังดมนะครับ นะครับ ลูกสอง อ่าเอาครับสามพันสามหมื่นห้าสามหมื่นห้า นะครับสามหมื่นห้าสามหมื่นห้าเด้อ <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
ลูกก็รอ
หมดแล้ว หมดแล้วบ่
เบิ้ลเลย
ขอเบอร์ผมขอเบอร์โทรยายเทพนะ
อาเทพเจ้าเอาแม่นส่งเขาอาเทพ ศูนย์เก้าศูนย์ อาเทพ
ศูนย์เก้าศูนย์
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
แปดหนึ่งสี่เก้า
แปดหนึ่งสี่เก้า
พอเทพ
พ่อเทพ ขอพูดหลายๆครับ เพิ่นกำลังสนใจ <laughs> อยู่ใส่ครับงัวมาซื้อบ่
อยู่ฝั่งเก่าครับ
โอ้อยู่ฟังเก่า แม่นี่
เก้าสี่
โอ้ ของน้องบ่
ครับผม
โอ้เศร้าสี่ อ้าวสองหมื่นสี่ราคาเบาๆเด้อเอางัวเลี้ยงงัวเลี้ยง
แยกลูกลูกปู่แยกไปแล้ว
ลูกผูแยกไปแล้วลูกเดียวบ่ครับบ่
ครับ
ลูกเดียวท้องว่างเนาะครับเนาะ เอาได้ลูกเดียวเด้อครับแม่ลูกเดียวเด้อเพิ่นยังสมบูรณ์อยู่นะครับเด้อ เอาเนื้อหนังเพิ่นยังดีเด้อเอาเนื้อหนังดีตัวที่สองต่อไปครับ ท้องว่างอยู่เด้อครับเด้อนี่เชื่องครับเชื่องนาเลี้ยงเด้อครับเด้อโอ้ดันสั่นแข้งขาบ่มีตำหนิหยังเนาะ อืมอ่างท้องเพิ่นยังดีเลยครับเด้อถือว่าสมบูรณ์อยู่แม่ได้ได้สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่หรอก
ร้อยสี่สิบเนาะ ร้อยสี่สิบเบิ่งมันถ่ายเพิ่นจังหน่อยนะครับเด้อแม่นี่เด้อแม่ลูกเดียวครับ เครื่องกระแดงอมดำเอาพี่น้องแดงงัวเขาเลี้ยงเด้อเขาเขาเลี้ยง นะครับถือว่า เลี้ยงง่ายแหละงัวแนวนี้เนาะ ไทยกลางเนาะ
ครับ
อืมเลี้ยงง่ายนะครับเด้อไทยกลางเอาไปเลี้ยงอยู่บ้าน พี่น้องได้งัวเลี้ยงราคาถูกๆเนาะ
ถูกอยู่
อ่าถือว่าถูกสองหมื่น
ไปกับครับพอดีแหละ
เออไปกับผสมตัวที่สองเลย
ครับ
ถูกเลยสองหมื่น
สองหมื่น
เท่าไหร่
สี่พัน
สี่พัน ต่อรองได้อีกบ่ครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะเอาสองหมื่นสี่พันนะครับแม่นี่เด้อแม่ลูกเดียวครับตัวที่สองต่อไปสิได้พ่วงผสมแล้วเด้อตัวที่สองเอาสองหมื่นสี่พันหมดแล้วบ่ครับ
ครับยังตัวเดียวนี่แหละ
โอ้นั่นตัวเดียวขอเบอร์โทรหน่อยล่ะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งเก้าเก้า
สามหนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปดเนาะ
ครับ
น้องยังล่ะ
นง
น้องนองเนาะ
คน คนท่อง
โอ้จากอำเภอโพนทองนี่แหละเนาะ จังหวัดเลยนะครับเด้อเอาโทรมาเลยขอบคุณหลายครับ
ครับผมครับผม
ครับ เบิ่งแม่ใหญ่ๆ กำลังตอกหลักปอกๆอยู่ อันนี้ก็แม่นบ่ครับบ่
บ่ว่าเหลือตัวเดียวของผม
โอ้รวยแต่เดียวนี่บ่
หาเงินเจ็ดครับ
โอ้เท่าไรก็ครับนี่ โคมนี่นะ
แม่ลูกท้องว่าง
ของห้อยแสนี่นะ
ฮะ
ของห้อยแสบ่ห้อยเจ๊ก
เนี่ยครับครับห้อยแฝ
ห้อยแสเนาะ
ครับ
สองสองเท่าไรก็ครับนี่
ห้าสิบเจ็ดครับแม่ลูกลูกผู
ห้าสิบเจ็ดเด้อแม่ลูก ลูกตัวผู้เนาะ
อ่าลูก
โค้งสร้างดีตัวลูก
ลูกสองตัว
เงา
เนี่ย
ได้ลูกสองเนาะ
ครับไว้ทุกว่าทุกว่ายากดึงว่าขาน้ำเลี้ยง
เอาตัว กวาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกตัวที่สองนะครับด้วยเป็นลูกไส้เด้อ
ท้องว่างอยู่
หาหมื่นเจ็ดครับหาหมื่นเจ็ด
รับประกันทุกถอนครับ
ลำตัวยาวเนาะ ยาวเนาะ
ครับ
ยาวดีเด้อสูงประมาณจักร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นนี่หรอก
สี่สี่สิบขึ้นเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นแต่มันยาวเลยครับเด้อลำตัวเพิ่นยาวแม่ลูกสองนะครับถือว่ายังเอายัง ยังสมบูรณ์อยู่เนาะเอาถือว่ายาวลำตัวยาวแข้งขาไม่มีตำหนิเนาะ
ครับ บอครับบอมีตำหนิรับประกันครับ
โอ้ยาวอีหลีได้เนี่ยเนาะยาวอีหลีครับเลยครับเด้อ
ร้อยกิโลลงส่งฟรี
ยาวเนี่ย โอ้ร้อยกิโลส่งฟรีเนาะ
ครับหาสิบเจ็ดต่อรองกันได้
เอาเครื่องกระแดงอมดำเด้อหางยาวเด้อหาสิบเจ็ดต่อรองได้ร้อยกิโลส่งฟรีครับ นี่ครับเป็นลูกไส้เด้อนี่เด้อลูกไส้เอาถือว่าสมบูรณ์ <laughs> ร้อยกิโลส่งฟรีนะครับ
เราจะค่าน้ำมัน
เบื้องหน้าเพิ่นยังน้อยก็ได้ครับเอา เอามีผู้บอกว่าไทยหนาง่วยเบื้องแนวสั่นผมเอาไทยเบื้องนะครับเด้อนี่ เอานี่หูเสมอปากครับลูกไส้หาหมื่นเจ็ดครับ เอาร้อยกิโลส่งฟรีต่อรองได้เนาะ
ครับครับ
อืมของห้อยแสครับผมขอเบอร์โทรนะมีมีความเดียว
ศูนย์เก้าสามครับมีผมเดียวครับศูนย์เก้าสาม
มีความเดียว ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
หกเจ็ดแปดสี่
หกเจ็ดแปดสี่เนาะ
ครับ
ห้อยแส่
เจ๊ก
โอ้ห้อยเจ๊กเนาะโอ้ลืมห้อยเจ๊ก
เออ
แต่ว่าบ่มีแส่ไม่มีแส่จากอำเภอโพนทองเด้อจังหวัดร้อยเอ็ดขอบคุณหลายๆครับ
โพนทอง ครับ ครับผม
ครับ อันอันสาวน้อยนี่บ่แม่นบ่ครับ อืม ใส่ครับตอกปอกปอกอยู่นี่ อืมเปิดเท่าไหร่ครับโลเดียวนี่
เปิด เปิดยี่สิบหกเลยตัวนี้เหลือตัวเดียวแม่น
โอ้สองหมื่นหกราคาเบาเลย
เบาๆเลย
อืมสองหมื่นหกได้ลูกสอง
ลูกลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
โอ้ได้ลูกเดียวเนาะลูกเดียวเด้อ
มันขึ้นเมื่อวานนี่การแม่นซื้อไปเมื่อนี่ก็ทับเลย
อืมพร้อมอืมพร้อมผสมเลยตัวที่สองเนาะ
แม่นพ่อผสมเลยครับ
นะครับเพิ่นอาจจะตรงน้ำเลี้ยงหน่อยเนาะเอาไปใส่หญ้าใส่ย่ามฝนนี่ขึ้นครึบเลย
แม่น เอ๊ะเท้าเดียวงัวทำนี่
อืมข้าวเดียวครับม้วนเด้อเด้อ
หน้ามันงามอยู่ทรงมันงาม
เออเบิ่งกันนะเออเพิ่นว่าทายหนาเบิ่งแน่
เออ
นี่ครับเด้อเอาหนางัวละ
หน้าสวยหน้าสวย
สวยเด้อหนายาวๆเนี่ยเด้อเอาถือว่า ลูกเดียวนี่ถือว่ายังเอายังตัวที่สองเด้อเพิ่นยังเนื้อหนังเพิ่นเอาพี่น้องเบิ่งเด้อนี่
สิบกว่าหนึ่ง
อืมราคาเบาเลยแข้งขาบ่มีตำหนิเลยครับเด้อ
ที่เอาไปส่งแล้วเจ้า
อืมนะครับเด้อ ไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิเอาแข้งขาดีแม่ลูกเดียว
เปิดยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ดบ่ได้เฮ้ย
แยกไปแล้ว
ให้หลายก็ยี่สิบเอ็ดนะเพราะว่าซื้อมามันหลายก็ยี่สิบเอ็ด
<laughs> เอาเปิดแล้วครับสองหมื่น
เปิดสองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพันเปิดโทษเลยครับ
ครับผม เปิดตัวศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้านะครับเนาะน้องยังก่อนครับ
อันนี้พอร้านพอร้านไม่อ้วนให้เรา
โอ้พอลั่นเนาะพอลั่นน่ะนะโอ้ย บางเทียเปลี่ยนได้ใส่หมวกแก๊ป
เออเปลี่ยนเปลี่ยนหมวกลายอยู่หน้ารถเลยแต่หมวกเอเล่เลย
บางเทียเท่านั้นผมก็หลงเลยผมจำได้แต่ไม่ลั่นนั่นแหละ
ไป
โอ้ไม่อ้วนไม่อ้วน
ผมมัน ไปตลาดได้ก็ซื้อไหมหมวกเห็นมันงามก็ซื้อไหม
เออ โอ้นั่นแหละผมก็หลงเนี่ยหลง
เปลี่ยนหมวกเปลี่ยนเอกลักษณ์จำไม่ได้เลย
เอา ทำอะไรต้องเอาเอกลักษณ์นี่เอาขอบคุณหลายด้วยครับด้วย
ครับครับผมครับผมครับผม
พอลั่นจาก
ไปจากน้ำมนต์ครับน้ำมนต์
อ่าพอลั่นไม่อ้วนจากอำเภอน้ำมนต์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม
เอาราคาถูกๆเลยเด้อเอาพี่น้องได้งัวเลี้ยงครับ มาเลยเด้อ
ตัวสุดท้ายแล้วขายถึกเลย
โอ้ครับครับ <laughs> ห้อยคมวะ แม่สวยๆนี่ ของห้อยคมละมั้งนี่เนาะ
โอ้ ซื้องัวนี่ซื้องัวนี่เขาเขาเขาขายได้เด้ครับซื้อแล้วเขาก็ขายได้
เอากำลังโทรศัพท์อยู่ครับ ยายปาน แม่สาวน้อยๆของยายปานมาเนี่ย
บอครับโอ้ยแม่สาวน้อยของผมครับผมซื้อแล้วครับ
บอกครับ
เอาสาหาครับสาหาเปิดสาหา
เปิดเลยนะ โอ้แม่สาวน้อยสองหมื่นห้าพัน
มาลาดิ
อืม นี่นะครับสองหมื่นห้าพันเด้อประมาณร้อยยี่สิบความสูงเด้อ สองหมื่นห้าพันแข้งขาบ่มีตรงนี้เป็นแม่สาวน้อยนะครับเด้อ เอาแม่สาวน้อยเอาเครื่องแดงอมดำครับเอาคือว่า สมบูรณ์ครับเป็นสีออกข้าวเปลือกด้วยครับเด้อแม่สาวน้อยหูยาวดีครับ สาวน้อยหูยาวครับหน้าสวยเด้อ เอาหน้าสวยราคาเบาๆลำตัวก็ดีครับเอาถือว่าแน่นอยู่เป็นยังน้อยอยู่นะครับรอผสมอีกนานครับอีกนาน เอาถือว่าไม่ดีสองหมื่นห้าเด้อของพ่อใหญ่ป่านนี่ละ เบอร์อยู่ใต้คลิป เอา เบอร์พ่อใหญ่ป่านเพิ่นไปรถอยู่ครับเอาตัวหูจักเบอร์เพิ่นอยู่ เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปด้วยครับอันนี้ของพ่อใหญ่ป่านสองหมื่นห้าครับอืมต่อรองเพิ่นได้เด้อ เอาพี่น้องได้ก็โทรมาครับสองหมื่นห้า อืม ห้อยคมยังโทรศัพท์อยู่ ห้อยคมก็ยังโทรศัพท์อยู่อันนี้ซื้อเอามาไว้ในในซื้อขายกันแล้วว่ากันนี่วะ
บ่บ่ได้ซื้อมันม่วน
เท่าไหร่
ขายบ่
โอ้กำลังต่อกันอยู่กำลังต่อรอง
โอ้ก็ลองเอา
เอาพ่อใหญ่จักกำลังต่ออยู่
ไปจับ
เออ อ่าเบิ่งข้างๆด้วย
ได้เรื่องไฟเศร้า ไฟซื้อมาสองเก้ายังไม่ได้ขายอยู่นี่
เออ
พูดอ่ะ
เออ
บ่ได้ยากจักเม็ด
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิล่อขึ้นมาหาห้อยคม
เอามาจากไหน มาจากไหนเสีย มานี่
เออกำลังต่อรอง
นี่นี่เอานี่แม่ลูก
อันนี้เปิดเท่าไหร่เนาะนี่เนาะนอนอยู่นี่ อ่ะ <laughs> อันนี้เจ้าของสนามวะ เออ
เอามานี่กันนะ
เอาเนี่ย อันนี้ห้อยคมโมแมนบ่เนี่ย เปิดเท่าไหร่ห้อยคมนี่
ไหนครับอันตัวนั้นผมเปิดอยู่สองร้อย
นี่ไหม <laughs> เอา เอา เป็นนั่น เอาดีขนาดบ่ครับโอ้เจ้าเฝ้าสนามเนาะ เอาเบิ่งห้อยคมเด้อบ่นี่ง่วงงามห้อยคมกันน่ะเอา เจ้าของพื้นที่อำเภอโพนทองนี่แหละเด้อบัดนี้มามาหาเพิ่นอยู่ อยู่พื้นที่เพิ่นละบัดนี้เปิดเท่าใดนี่แม่สาวอย่างดีโอ้แม่ลูกสาวนี่
เปิดแม็กครับแม็ก
แม่เจ็ดเจ็ดเลยเจ็ดหมื่นเจ็ดเด้อเอาเจ็ดหมื่นเจ็ด
ครับแม่แม่พานแล้วครับแม่พานแล้ว
อืมแม่ท้องที่สอง
ครับ
ผ่านแล้วครับผ่านรอบบ่ผสมไผ่ทองที่สองเพิ่น
เดือนเดือน ได้เดือนเดือน
อืมได้เดือนกลัวเดือนกลัวรอบกลัวแล้ว
กว่าแล้วครับผม นี่ครับนี่
อืมนี่นี่เอาแม่เพิ่นเด้อนี่เด้อ
นี่นี่โต๊ะโต๊ะผสมแม่ครับผสมแม่ไว้
โอ้ผสมแม่เด้อนี่เป็นตัวที่สองเนาะ โอ้เป็นตัวที่สอง ซี วาย หนึ่งสองสอง
ครับผม
กูด ซี วาย หนึ่งสองสองกูด
ครับ
อืมบามันแดงเด้อครับเด้อ จ้าบามันแดง อืมเอาจาก ผสม อ่าสิบ ตัวไหนยี่แปด
สิบสามสิบสามครับ
สิบสามพฤษภาคมบ่
ครับผม
อ่าสิบสามพฤษภาพฤษภาบ่
ครับครับครับ
แม่นเดือนไหน พฤษภาสิบสามพฤษภาสิบสามมิถุนา
เดือนกว่าครับ
สิบสามกรกฎาคม
นั่นบ่
เดือนกว่าเพราะว่ามื้อนี้วันที่หกเดือนกว่าๆนะครับเด้อในท้องเพิ่นเด้อ เอาซีไว้หนึ่งสองสองกูดนะครับเด้อในท้องเพิ่นเอา
เบิ่งลูกสาวแน่ยาวว่าเป็นห่วย
เอาถือว่าผ่านรอบแล้วอืมแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสามสิบหรอครับ
ร้อยสามสิบ เป็นลูกแรกเพิ่นเนาะ
ครับครับลูกแรก
ตัวที่สองในท้องเนาะเอาเบิ่งลูกสาวเด้อ
แต่ว่าลูกสาวนี่ว่าบ่มีใบครับบ่มีใบ
อืมลูกสาวนี่ เง่าว่าเป็นห่วย
ครับน้าว่ามันห่วย
ป้าเง่าลีครับเง่าลีเด้อพูดนะ เอาถือว่าโค้งสั่งดีเง่าเด้อลูกสาวเด้อครับเด้อลูกสาวเนี่ยเอา แข้งขาดีเด้อบ่มีตำหนิเนาะลำตัวยาว เอาคนยังหน่อยเด้อ เอาประมาณจะ เจ็ดแปดเดือนได้บ่
ครับ
ประมาณนี้แหละเนาะ
ลูกบ่ครับ
เออลูก
ลูกประมาณหกเดือนครับ
โอ้หกเดือนเนาะ เอาประมาณหกเดือนเด้อเพิ่นยังใหญ่เนี่ยโค้งโค้นหางเพิ่นใหญ่ครับเครื่องดำเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์นะครับเอา แข้งขาบ่มีตำหนิเด้อแม็กเจ็ดเจ็ดเปิดไว้เบื้องหน้าเพิ่นจังหน่อยครับแม่ลูกเอานี่แม่แม่ลูกเด้อหน้าเอาถือว่าแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อแม่เพิ่นอ่างทองใหญ่ดีเด้อแม็กเจ็ดเจ็ดแม็กเจ็ดเจ็ดเจ็ดหมื่นเจ็ดครับ เอาเจ็ดหมื่นเจ็ดของห้อยคม ห้อยคมจะฟ้าไป ห้อยคม เอาเบอร์โทรมาเบอร์บ่คือเก่านี่มาเอามา <laughs> เบอร์เบอร์
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
สามสามเจ็ดเก้า
สามสามเจ็ดเก้า
ห้อยคมบัวงาม
ห้อยโคมม่วงงามจากอำเภอโพนทองนี่เด้อ
ครับผมครับครับ
เอาเอา
ครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณนะครับเด้อ
ครับ
อันนี้ได้กันแล้วบ่ครับนี่ บ่ได้พ่อใหญ่จักไปแล้วบ่ อืมเปิดไว้จักบาทครับเพิ่นนี่แม่นี่ เปิดจักบาทครับ
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นหาได้ครับเด้อเพิ่นได้ลูกมาจักตัวแล้วครับ
โอ้ยนี่นะสาม
โอ้ลูกสามแล้วเนาะ สามในท้องบ่ครับบ่ โอ้ท้องว่างเด้อได้ลูกสามตัวแล้วครับเด้อท้องว่างเด้อ เอาถือว่ายังสมบูรณ์ได้ลูกสามเด้อเพิ่นยังเนื้อหนังเพิ่นยังดีอยู่ครับ เอาถือว่าอ่างท้องใหญ่ดีสูงประมาณจักร้อย สามสิบห้าขึ้นพุ่นแล้วเนาะสามสิบขึ้นเนาะ อืมสามสิบบวกเด้อเอานี่ครับ เครื่องดำๆเด้อหางยาวครับแม่นี่เด้อแม่ลูกสามท้องว่างครับท้องว่างเด้อ เอาเป็นงัวเลี้ยงครับเป็นงัวเลี้ยงได้ต่อไปตัวที่สี่ได้เด้อเต่านมยังดีอยู่ครับ ลึงได้เด้อเอา นะครับหน้าตาเพิ่นเด้อครับเด้อแม่ลูกสามนี่เอาลูก เอาถือว่าสวยเด้อสีเพิ่นนี่ สีข้าวเปลือกกับโบแมนเนาะ สีนวลเนาะ อ๋อสีหน้านวล
สีน้ำมันบ่ได้ไปกันนั่นนะ
สีหมอลำก่อนนะวะ ตอนหมอลำก่อนสิลงห่าน สีใส่สีนี่แหละ
สีน้ำมัน
โอ้ สีหน้านวลนะครับเด้อสีหมอลำก่อนครับ ออกข้าวเปลือกกับโบแมนดอกเป็นสีสีนวลนะครับเอิ้นสีนวล สีหน้านวลม้วนไว้ซะก่อนเท่านั้นแหละเนาะ เอาหมอลำก่อนใส่ดีครับใส่ทุกห่านเลย ยามที่ลงห่านต้องใส่ทุกห่านเลยเอาเปิดไว้สามหมื่นหาเนาะครับเนาะ เอาสามหมื่นหาเลยครับเด้อเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามนะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
สามห้าสี่เจ็ด
สามห้าสี่เจ็ดนาะครับเนาะ เอาพ่อหยังก็ครับนี่
ข้อมูล
พ่อมูลจากอำเภอใดครับ
กุสุม
โอ้พ่อมูลจากบ้านน้องแหนวะบ้านข้ามบางน้ำวะ
ข้างนำเนาะ
โอ้พ่อมูลจากข้ามบางน้ำตำบลน้องแหนอำเภอกุดชุ่มนะครับจังหวัดยโสธร ขอบคุณหลายพ่อเด้อ โอ้ร้อยโลส่งฟรีป่ะครับนี่เอาร้อยโลส่งฟรีเด้อเอามันหมานะครับเด้อ เอาหมอลำก่อนใส่ดีซีนี่ <laughs> ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย ห้อยคมบ่มีงัวสีหมอลำก่อนคือเพิ่นบ่ <laughs> หมอลำก่อนที่ลงห้านที่ใส่สีนี่แหละเพิ่นว่า <laughs> เอา ฮะ บ่ โอ้มากินนม
ไอ้หำไอ้หำมันทางน้ำมันกับเป็นพยาบาลนี่ก็ได้ไอ้นี่เออเจ้าจะกระหำบ่
ของผู้ใหญ่กำนัน ออกบ่มื้อนี่
แม่น
นั่นล่ะไอ้กันนี่ก็ได้
จักวัดนามนข่อยจักวัด
น้ำมัน
นามนผู้ใด ผู้หนาว่าข่อยจักวัดนามน
ตามือนี่บ่มา
มาตัว
ไอ้หำแม่ บ่มา
โอ้บ่บ่มาบ่มา
บ่มาข่อยหาเราเบิ่งเราอยู่
อันนี้แถวนี้ของผู้ใหญ่กำนันแม่นบ่นี่ อันนี้ของ
นามนข่อยจักวัดผู้ใด
หามึง
นี่นี่เจ้าของเพิ่นอยู่สิ
ใหญ่ใหญ่กำนันมั้ง
เห็นล่ะ
ใหญ่
นี่เด็กว่าโอ้ สร้างสร้างโง่เห็นแล้วแน่นบอกแล้วแน่น
ใหญ่
ครับครับเอาดีพ่อ
นั่นน่ะเว้าแล้วน่ะ
เอาบ่ว่ามันต่อรองกันอยู่
ครับผม ก็ บอกกันเอาละครับ หลายคำอยู่
อ่า เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ตัวนี้ห้องหกหมื่นครับ
หกหมื่นถ้วนเนาะตัวเลขกลมๆเด้อสีแดงดีเนาะ
สีแดง
อืมสีแดงดีอ่างทองใหญ่เด้อหนาครับแม่นี่เด้อเพิ่นได้ลูกไหมยังตัวนี่
ไอ้ลูกตัวหนึ่งครับผม
ตัวเดียว แยกไปแล้วเนาะท้องว่างบ่ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่า ท้องอยู่นะจ๊ะสีท้องบ่ท้องแล้วเราล้อหมอมาตรวจอยู่ครับ
โอ้รอตรวจดีเนาะ
ครับผมรอตรวจ
อืมรอตรวจอยู่เอา
มันท้องตัวงัวไปอย่างที่ว่าท้อง
อืม
<laughs> รอหมอตรวจอยู่ครับ
โอ้รอรอตรวจแล้วเป็นโค้มโตบ่ครับหรือหยัง
เพิ่นมาค้มตัวมาครับ
เป็น โอ้โค้มโตเด้อ
ท้องคักๆกับแม่ท้อง
ประมาณจักเดือนแล้วครับนี่ รอตรวจอยู่นี่ตรวจได้ก็สะเออ
เพิ่นมาเพิ่นมาสี่เดือนกว่า
กันตรวจได้ก็พูดแล้วเนาะสามสี่เดือนเอาท้องอยู่ดอกเนาะ โค้มโตเด้อครับเด้อเอาสามสี่เดือนรอหมอตรวจอยู่เอาสีแดงดีเด้อเปิดไว้หกหมื่น เอาสูงประมาณสัก
แต่ว่าจะเป็นเพื่อน
ร้อย
เป็นเพื่อนเพื่อนเองปั๊บ
อืมนี่เอาสูงประมาณจักร้อยเบิ่งผมเบิ่งทางพี่ก่อน
บ่ต้องบ่ต้องไปจ้าง อันนี้
อืม
เอาให้เพิ่นเว้าเลยนี่
ร้อยสามสิบได้ปะสามสิบสี่สิบ
ร้อยสี่สิบอยู่หรอครับ
ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับผมครับผม
เอาร้อยสี่สิบท้องสี่เดือนโค้มโตด้วยครับเอาตรวจท้องรอตรวจท้องอยู่
ครับครับร้อยตรวจทอง
อืมรอตรวจท้องสีแดงนี่ดีครับถือว่าหนาแม่เด้อหนาแข้งขาบ่มีแต่มีเนาะ ห้อยคมไปเฮ็ดหยังแล้วนั่น ไปหาบ่ายยัง
หมายนม
<laughs> โอ้ยบ่เว้น
เพิ่นบ่ได้หวายโดนหรอไหมครับ
บ่เว้นหดงัวที่เดี๋ยวนี้นะโอ้ย เอานี่ถือว่าหน้าตาเพิ่นเด้อครับเด้อนี่หู หน้าหูเสมอปากครับหูเสมอปากแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อสีแดงดีครับ เอาสีแดงดีคอดำนะครับเอาเนื้อหนังดีดีครับ ถือว่าเนื้อหนังแน่นครับเครื่องดำนะครับเด้อ โคนหางใหญ่เครื่องดำครับเครื่องดำหางยาวเลย เอาเปิดไว้หกหมื่น นะครับหกหมื่นหกหมื่น
ครับ
เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าห้า
เก้าห้าห้า
สี่เก้าห้าหก
สี่เก้าห้าหกเนาะ
ครับผม
น้องน้องยังครับ
อะไรครับ
น้องยังครับ
โอ้ช่างเอฟครับช่างเอฟ
โอ้ช่างเอฟจากไสครับ
เออโพชัยครับอำเภอโพชัย
โอ้ช่างเอฟจากโพชัย
ครับผม
ร้อยเอ็ดเด้อเอาเบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อ
ครับครับ
เอาพี่น้องได้ต่อรองได้หกหมื่นนี่ครับต่อรองได้
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> เอาเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวจะยั่งมุมนี่ครับยั่งมุมแดงๆเอาเดี๋ยวพี่น้องก็ติดตามเบิ่งนะครับเด้อ เอา นะครับเอาพี่น้องเบิ่งแล้วจังไหนนะครับอย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับขอกำลังใจจากพี่จากน้องเนี่ยนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ